พรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชม 8 นาฬิกาอย่าลืมติดตามชมรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารนะครับเพื่อติดตามการทำงานของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา พร้อมกับไฮไลท์ของ episode ในวันพรุ่งนี้ก็คือประเทศไทยทำไมต้องมี Entertainment Complex ครับ คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะจัดรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารนำเสนอประเด็นสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดเดือนมีนาคมต่อเนื่องถึงเดือนเมษายนนะครับยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์แผ่นดินไหวช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ส่งผลกระทบในด้านต่างๆรวมทั้งการติดตามผลการสอบสวนกรณีตึกสตง.ถล่มสรุปผลการยกระดับโครงสร้างระบบเตือนภัยโดยเฉพาะการใช้ระบบ Cell Broadcast ที่มีการทดสอบสัญญาณไปแล้วประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมรับมือผลกระทบจากนโยบายการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกา ความคืบหน้านโยบายสำคัญอาทิการกลับมาของโครงการ SML ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนในแต่ละชุมชนทั่วประเทศรวมตัวกันคิดและทำในสิ่งที่ชุมชนมีความต้องการผ่านกองทุนหมู่บ้านที่จะจัดสรรงบประมาณตามขนาดของชุมชน โครงการทุนการศึกษา ODOS Summer Camp สำหรับเยาวชนทุกอำเภอทั่วประเทศจำนวน 928 ทุน ครอบคลุมทั้งค่าเล่าเรียน ค่าเดินทางและค่าอาหาร โดยเปิดรับสมัครถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ผ่านแอปทางรัฐ นอกจากนี้ท่านนายกจะอธิบายถึงโครงการ Entertainment Complex ที่จะสร้างรายได้ใหม่ โดยไม่ใช้งบประมาณจากภาครัฐครับ ดังนั้นขอเชิญรับชมรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธาร วันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2HD ทางช่อง 5 ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ และทางช่อง MCOT ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 10 นาฬิกาครับ